สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่โจจะทำเฉลย ข้อสอบชุดที่ 11 นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะฝึกกันทั้งหมด 25 ข้อนะคะ ก็คือเป็นข้อสอบเสมือนจริงเลยอะเนาะ ในเนื้อหาข้อสอบนะคะ ก็มีไวยากรณ์นะคะ มีคำศัพท์บทสนทนาจดหมาย แล้วก็บทความ หัวข้อละ5ข้อใช่ไหมคะ อย่างทั้งหมดเนี่ยมันก็คือจะรวมเป็น 50 คะแนนนะ เกณฑ์ผ่านก็ 26 นะคะ <coughs> ก็คือตัวเองต้องทำ13 ข้อนั่นเอง โอเค แล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย 10 ชุดของเรานะคะ เป็นไงบ้างนะคะทำได้คะแนนโอเคไหม ได้คะแนนเต็มหรือเปล่า นะ ยังไงก็ หลังจาก เรียนจบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมฝึกซ้ำๆนะคะ อย่างเนี้ยเราถึงชุดที่ 11 แล้ว ตัวเองต้องย้อนกลับไปทำชุด 1 2 3 4 เนี่ย ตลอดเลยนะ กับย้อนไปทำเรื่อยๆ อย่างอาทิตย์หนึ่งเนี่ย อาทิตย์หนึ่งหยิบแบบ ชุด 1 2 มาลองทำนะคะ ผ่านมา 3-4 วันก็ชุดอื่นบ้างนะคะ ก็พยายามฝึกเรื่อยๆเนาะ 15 ชุดนี้ พี่โจก็ ค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะคะว่าถ้าตัวเองฝึกครบ 15 ชุดเนี่ย คะแนนอังกฤษกพ.เนี่ยค่ะ ผ่านแน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสไลด์แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เลยนะคะ เป็นข้อสอบชุดที่ 11 ของเรา แป๊บ ชุดที่ 11 นะคะ อันแรกเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ หัวข้อ บทสนทนาก่อน สนทนาเนาะ เริ่มเลยนะคะ What health problem did you have? นะคะ คุณมีปัญหาสุขภาพอะไรนะคะ เคย อันนี้ก็คือ did you have ถามว่า เคยมีปัญหาอะไรประมาณว่ามันผ่านมาแล้วอะเนาะ I had measles measles นี่แปลว่าหัด นะแปลว่าหัดก็คือเป็นโรคระบบทางหายใจอย่างหนึ่ง แล้วก็ อาการมันก็จะประมาณว่ามีตุ่มนะคะ มีตุ่ม มีแผลตามผิวหนังของเรานะคะ ก็คือ measles นั่นเอง อันนี้ต้องถามว่าอะไรเอ่ยนะคะ A ถึงตอบว่า อาจจะไม่ได้ถามนะคะ เพราะมันไม่มีเครื่องหมายคำถามเนาะ B คุยอะไรต่อนะ แล้ว A ก็ถามว่า how did you have that health problem? A แล้วคุณมีปัญหาสุขภาพนี่อย่างไร นะ ตัวเองดู choice เองนะคะ วิจะไม่สามารถทำเป็น2จอได้นะ นะคะตัวที่เขาถามว่า I had measles นะคะฉันเป็นหัดนะคำว่า had ทีนี้ก็คือบอกอาการนะคะอย่างเช่น ฉันปวดหัว I have a headache นะคะเราจะใช้ have บวกด้วยโรคเพื่อบอกความเจ็บป่วยนะคะตรงนี้ I had measles ก็คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B นะคะ when I was 18 นะคะ when I was 18 นะI had measles ข้ออื่นก็ข้ออื่นเนี่ยมันอย่างเช่นข้อ A เขา tomorrow เนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาถาม did you did you ก็คือเป็นรูปverb ช่องที่ 2 เป็นรูปอดีต ใช่ไหมคะ แล้วก็มี when I was 18 นะคะ when I am เนี่ยก็บอกอายุปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าถาม did you while I am sleeping ในขณะที่ฉันหลับอยู่ อันนี้ก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะคะ ต่อไป how did you have <coughs> โทษค่ะ How did you have that health problem? แล้วคุณแบบได้โรคนี้มายังไง ประมาณว่าเออติดโรคมายังไง B I thought นะคะ I catch measles from someone when they cough นะคะ UGH คำนี้ออกเสียงเป็น F นะคะ when they cough or sneeze. Was that serious? นะคะฉันคิดว่าฉันแบบติดหัดเนี่ย มาจากใครสักคนหนึ่งขณะที่เขาเนี่ย I sneeze นะคะก็คือน้ำมูกนะคะขณะที่เขามีน้ำมูกอ่ะฮะแล้วก็อันนี้ was that serious นะคะไอคนนี้เนี่ยนะคะไอคนนี้เนี่ยต้องเป็นอันนี้มันสลับกันนะมันสลับกันประมาณเดี๋ยวนะพี่จะดูก่อนแป๊บหนึ่ง I thought เดี๋ยวนะ what health problem did you have? A เนี่ยนะคะแล้วก็ I had B เนี่ยคือคนป่วยนะคะเดี๋ยวพี่จะเช็คความถูกต้องแป๊บหนึง B คือคนป่วยนะคะ I thought I catch โอเค จริงๆ คนนี้เนี่ยต้องเป็น A แล้วมัน serious หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ต้องเป็น B B บอกว่า not really, but it wasn't unpleasant นะคะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามันไม่ค่อย unpleasant คือมันแบบไม่ค่อยเป็นที่พอใจอะ่ะ มันไม่ค่อยโอเคนะคะ I recover นะคะฉันฟื้นตัวรักษาหาย after 10 days staying at home นะฉันก็แบบฟื้นไข้นะคะหลังจากพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นเวลา 10 วัน นะ อันนี้ก็คือต้องเป็น A สลับกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเนาะน้องแก้ตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ต้องเป็น A What were some symptoms of that health problem? เอแล้วนะคะ symptom เนี่ยประมาณว่าอาการของปัญหาทางด้านสุขภาพนี้เนี่ยมันเป็นอะไรบ้างมันเป็นยังไงนะคะ B คนป่วยเนาะB บอกว่า I had a cold and fever with a cough นะก็ I had a cold ไม่ได้แปลว่าฉันมีความเย็นนะคะ ตรงนี้แปลว่าก็ฉันหนาวนะคะ แล้วก็มีไข้ แล้วก็ไอด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ 2 ถามว่าไม่ใช่ถาม อันนี้เป็นคอมมานะคะ เป็นคอมมาแสดงว่ามันก็ต้องบอกโรคต่อนะคะ เป็นไข้ ฉันหนาว ฉันเป็นไข้ ฉันไอ แล้วก็ฉันน้ำมูกไหล คำว่าน้ำมูกไหลเราใช้คำว่า runny nose runny nose แปลว่าน้ำมูกไหลนะคะ นั่นก็คือข้อ A นั่นเอง The small grayish white spots appear on my body too นะคะ แล้วก็มีจุดสีเทาขาวนะคะ ปรากฏอยู่บนร่างกายของฉันด้วยนะคะ ก็คือมันเป็นแผลนั่นเองนะคะเหมือนเราเป็นหัดอย่างเงี้ย มันก็จะมีแผลคันๆน่ะเนาะ พอพูดถึงแผลคันๆนี้รู้สึกว่าคันผิวทันทีเลยนะคะ ต่อไป A ถามต่อนะคะ Did you take any medical treatment? เอแล้วคุณแบบกินยานะคะแบบรักษากินยาเพื่อการรักษาไหมนะคะ treatment แปลว่าการรักษา medical ก็คือทางการแพทย์ take นะคะ take any treatment ก็คือแล้วคุณได้รับการรักษาไหม B ถามต่อนะคะ The situation wasn't serious enough to be sent to the hospital then. เขาบอกสถานการณ์น่ะมันก็ไม่ได้รุนแรงนะคะที่จะแบบต้องถึงขั้นส่งถึงโรงพยาบาลนะสามแสดงว่าเขาไปหรือไม่ไปโรงพยาบาลคะเขาแบบรับการรักษาทาง medical ไหม ก็คือตรงนี้ก็คือไม่ใช่ไหมคำว่าไม่ในที่นี้นะคะเขาถามว่า did you นะคะ did you แต่นั้นตรงนี้ก็ตอบว่า No, I did not. I didn't นะคะนั่นก็คือข้อ C นั่นเอง No, I didn't. How could you recover from it? How could you recover from it? เอ๊ะแล้วคุณหายป่วยนะคะฟื้นไข้จากมันยังไง B บอกว่า well, let me see อ๋อ เดี๋ยวดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังประมาณว่า let me see เดี๋ยวเล่าให้ฟัง I drank a lot of water ตอนนั้นน่ะนะ ฉันดื่มนะคำว่า drank เนี่ยเป็น verb ช่องที่ 2 ของดื่ม drink, drank, drunk. I drank a lot of water, avoided the direct light นะคะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงแสงโดยตรงนะคะ and I had to school for 10 days อันนี้ก็จากลักษณะก็คือเขาจากด้านบนเนี่ยเขาบอกว่าเขา staying home for 10 days นะ so แสดงว่าเขาไปโรงเรียนไหมคะ ตรงนี้ไม่ไปโรงเรียน ดังนั้นเขาใช้คำว่า stay off นะ stay off นะ stay off ก็คือแบบหยุดเรียนนะคะ หยุดเรียนไป 10 วันนะเพราะว่าเขาอยู่บ้านนะคะ stay at home นะ stay at home ไม่เท่ากับนะคะ stay at home คือพักอยู่บ้านไม่ใช่ไม่เท่ากับ stay at home พักอยู่บ้าน stay off school ก็คือหยุดเรียนนะ stay off คำนี้เนี่ยจำเลยว่ามันแปลว่าหยุด stay off นะคะ ถ้า stay away เนี่ยแปลว่าอยู่ไกลๆอยู่ห่างๆ เหมือนเขาบอกให้รักษาระยะทางระยะห่างเนี่ยมันก็จะเป็น stay away นะคะ เหมือนเราทะเลาะกับแฟน stay away from me นะคะ stay away from me อยู่ไกลๆฉันเลยนะคะ สรุป stay off แปลว่าหยุดเรียน A ถามต่อ what difficulty did you face because of that problem? แล้วมีความยากอะไรที่คุณพบเจอนะคะ เพราะปัญหานี้นะคะ B ก็บอกว่า อย่าเลื่อนสไลด์แป๊บหนึ่ง B ก็บอกว่า I couldn't go out for a few days. Sorry, I couldn't go out for a few days, which was boring. I'm not allowed to play outside and I felt so bad about it. ฉันไม่สามารถที่แบบจะออกไปข้างนอกได้แบบหลายวันเลยล่ะนะ a few days, which was boring ซึ่งมันน่าเบื่อมากนะ and แล้วก็ไม่อนุญาตนะคะไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นข้างนอก แล้วก็ฉันก็รู้สึก so bad ฉันรู้สึกเบื่อเกี่ยวกับมันมากเลยนะคะ A ถามต่อ what do people do to prevent that health problem? แล้วอะไรล่ะที่คนเนี่ยนะคะคนทำเพื่อป้องกัน prevent ป้องกันปัญหาสุขภาพนี้นะคะ B ก็บอกว่าในอันที่ 5 นะคะ ตัวเองดู choice ของตัวเองเนาะ เขาต้องทำยังไงเพื่อป้องกันโรคนี้นะคะ B ก็บอกว่า by having measles vaccine นะคะป้องกันโดยการฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะ by having โดยการได้รับ measles นะคะโดยการได้รับ measles vaccine โอเคนะคะนี่คือข้อที่ 5 Is that health problem common in your country? แล้วปัญหานี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติในประเทศคุณไหมนะคะ Not really ไม่นะนะคะ due to the effectiveness of vaccination ก็ไม่นะแบบว่าเนื่องจากนะคะเนื่องจากว่าวัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะมีประสิทธิภาพโอเคนะคะจบไปสำหรับ part ที่ 1 นะคะ part ที่ 1ข้อที่ 3 เนี่ยเป็น no I didn't นะคะ no I didn't เขาไม่ได้ไปเนาะเขา stay home นะคะต่อไป do you mind นะคะ do you mind the door please นะคะคำว่า mind เนี่ยเป็นกริยาพิเศษตระกูลนี้ที่เราต้องตามด้วย gerund gerund คืออะไรแล้วนะ verb ing นั่นเองนะเจอคำว่า mind หา ing do you mind opening the door นะคะแล้วมีประโยคอื่นอีกไหมนะคะที่เราต้องจำในตำแหน่ง mind ก็มีคำว่า admit นะมีคำว่า appreciate มีคำว่า avoid มีคำว่า compare confess consider delay deny detest dislike enjoy escape อันนี้เราต้องไปจำเอาเนาะเราต้องจำนะคะ Excuse fancy finish forgive imagine involve mention mind miss practice postpone recognize recognize recollect report resent resist risk suggest stop นะคะนะคะเราก็ไปท่องมานะคะ อันนี้ก็คือคำศัพท์ที่ต้องตามด้วย verb ing นะคะ อย่างเช่น I คำเมื่อกี้ก็คือคำว่า mind do you mind opening the door please นะคะหรืออาจจะเป็นsuggest นะคะ หรืออาจจะ stop พวกนี้ก็คือใช้ verb ing ทั้งหมด stop smoking stop doing that stop watching stop playing นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ every student in the classroom นะคะ to take the final exam นะคะคำว่านะคะคำว่า every เนาะ every เนี่ยเราจะผันเป็นกริยาเอกพจน์เสมอนะคะ อย่างเช่น every everybody นะคะ Everybody is happy เนาะเราผันตาม every นะคะแล้วก็หลัง every เนี่ยต้องเป็นพวกเอกพจน์ หรือเป็นพวก body เป็น everyone everything พวกนั้นได้นะคะ ตรงนี้ต้องเป็นเอกพจน์ดังนั้นตอบเป็น has to ซึ่งแปลว่าต้องนะคะ has to แปลว่าต้อง นักเรียนทุกคนในห้องนี้เนี่ยจำเป็นต้องสอบ final นะคะ ข้อที่ 8 ค่ะนะคะข้อที่ 8 นะคะ There are an accident in town นะคะ Many been taken to the hospital นะคะคำว่า many ในที่นี้เนี่ยนะคะก็คือเราแทนผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะผู้ป่วย ดูตรงไหนเพราะว่าเขาบอกว่ามี accident เนี่ยอยู่ในเมืองผู้ป่วยเนี่ยถูกส่งไปยังโรงพยาบาลนะคะโดยเราละคำว่า patient นะคะเราละคำว่า patient นะคะตรงนี้ก็เลยเวลาผันก็เลยผันตาม many จริงๆประโยคมันก็คือ many patients have been taken to the hospital เราใช้ many ทับในความหมายของ many patient ได้เลยนะคะ Many patient has been taken to the hospital นะประโยคนี้ก็คือ has v3 นะคะก็คืออยู่ในรูปของ be v3 นั่นเองอยู่ในรูปของ passive นะเราเห็น have เห็น some เห็น many เห็น some พวกนี้เพียวๆนะเราก็จะใช้กับ have นะคะ มีคำอื่นอีกไหมมีนะคะมีคำว่า all มีคำว่า both มีคำว่า few มีคำว่า a few many some several นะพวกนี้เนี่ยต้องตามด้วยกริยาพหูพจน์ เพราะมันให้ความหมายว่ามากอยู่แล้ว all คือทั้งหมด both คือทั้งคู่ few ก็ 2-3 อย่างนะคะมีจำนวนเล็กน้อย many นะคะมาก some ก็มาก several ก็มากกริยาก็ต้องเป็นพหูพจน์ นั่นก็คือถ้าเป็นกริยา have เนี่ยมันก็ต้องเป็น have นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ Not only my teacher but also I happy when traveling abroad นะอันนี้นะคะในเรื่องของ not only นะคะ but also นะ not only but also อันนี้เนี่ย not only but also เนี่ยกริยาที่ตามมาเนี่ยเราจะตามประธานที่อยู่ในตำแหน่งด้านหลังตรงนี้ not only but also นะคะก็นั้นตรงนี้เราผันตาม I เนาะส่วนนี้ก็เลยก็ต้องเป็น I am นะคะ I am บางคนอาจจะเห็นเอ๊ะ teacher ด้วย I ด้วยก็รวมกันเป็น R R จริงๆไม่ใช่นะคะ ก็คืออันนี้เป็น not only but also เนี่ยต้องผันตามประธานด้านหลัง มีคำอื่นอีกไหม มีคำว่า either or นะ neither nor not only but also ก็คือกริยาเนี่ยจะเอกพจน์หรือพหูพจน์เนี่ยให้ดูว่าประธานด้านหลังพวกนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อยู่ด้านหลังนะ but also คำนี้ ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ The exam is very difficult, so none of the student this exam. None of the student นะคะ ตอนนี้ถ้าประธานขึ้นต้นด้วย all of, some of, most of นะคะ half of, none of, a lot of, lots of เนี่ยกริยาที่ตามมาเนี่ย เราต้องดูว่าเอ๊ะจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์เนี่ย ให้ดูคำนามหลัง of นะคะ อันนี้คือเงื่อนไขของมันนะคะ ให้ดูคำนามหลัง of ว่าเอกพจน์หรือพหูพจน์และผันตามนั้นเลย สรุปก็คือผันตามคำนามหลัง of นั่นเอง ดังนั้นตรงนี้ก็ใช้กริยาพหูพจน์นั่นเองนะคะ ก็ตอบเป็น pass นะคะ The exam is very difficult, so none of the student passed the exam นะคะ some of นะคะ all of, most of, half of, none of, a lot of, lot of กริยาพหูพจน์หรือเอกพจน์ดูที่นามด้านหลังนะคะ Part ที่2นะคะ part ที่2เดี๋ยวพี่จะทำคลิปที่2นะคะ อันนี้เป็นคลิป1ก่อนนะคะ เป็นชุดที่ 11 คลิปที่1นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ